เอ้าสนใจตั่วความฝันคน อั่น ฝันแม่นแม่นแหม คุณป้าฝันแม่นแหม
อืมอันแม่เราเราอยู่โพนทองนี่อยู่ร้อยเอ็ดนำกันแหละแต่ว่าเราอยู่อำเภอโพนทอง
อืม
บัดนี้ไปขายของแบบว่าถือกันดีหยังซี้นะเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยซื้อเลข
จ้า
อันเราเพิ่นเพิ่นไปอยู่เรือนหลังใหม่เพิ่นไปซื้อเรือนอิหยังโครงการหลวงนั่นแหละแล้วเพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นไปอยู่ภูมิใหม่แล้วเพิ่นฝันดีแหม
จ้า
เพิ่นก็อันก็เลยบ่เคยเคยเว้าเรื่องเลขกับเพิ่นจักเที่ยแบบว่าขายของนำกันเนาะอยู่บ้านใหม่ภูมิใหม่แล้วเพิ่นฝัน
อืม
แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสวดเพิ่นมักสวดมนต์เลยเอาคาถาของหลวงปู่ศิลามาสวดนะแบบว่าให้ค้าขายดีอิหยังซี้นะเพราะว่าตัวแฟนเพิ่นขายของเนาะเพิ่นเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านจั่งซี้นะ
จ้า ค่ะ จ้า ค่ะ
ข้อยก็เลยว่าแม่บัดใดแม่ฝันดีฝันหยังก็มาเว้าสู่ฟังแหน่ห่าเที่ยหนูซื้อนำแล้วหนูถูกหนูสิซื้อข้าวข้าวให้ดอกงวดว่างหันน่ะงวดแรกเลยเด้อแล้วฝันน่ะ
จ้า
ฝันว่ามีคนมารื้อมอเตอร์ไซค์ลาวรื้อเป็นชิ้นส่วนเป็นหยังเลยว่าป๊าดผู้ใดมาหารื้อมอเตอร์ไซค์ฉันระหว่างซี้นะ
อืม
แล้วก็โวยวายแบบออกเป็นชิ้นๆเลย
จ้า
ฮะอันเราก็เลยถามว่าพ่อพ่อแม่แล้วฝันหยังงวดนี้เว้าสู่ฟังเนี่ยอันหนึ่งมื้ออีกสองมื้อมั้งเลขสิออกเราเลยว่าอีแม่ฝันแล้วดิลูกฝันว่าเขามารื้อมอเตอร์ไซค์ฝันน่ะ
อืม
รื้อออกเป็นชิ้นส่วนเลยแม่ป๊าดที่โถรู้หยังพ่อแปดแปดเจ็ดหกพะนะโอ้ยข่อยก็ซัวซัวดิตายขนาดเพิ่นบอกข่อยจังสั่นข่อยว่า
จ้า
อันหนูก็ฝันคือกันพ่อฝันว่ามีคนมาบอกว่าหกเจ็ดซื้อเอาหลายๆเด้อพะนะมันตรงกันข่อยก็เลยว่าสิถ้าออกตัวนี้มาเด้อเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูสิซื้อข้าวให้พ่อสองปิดเลยเอาข้าวหอมมะลิของแท้เลยให้สองปิดเลยเพราะว่าข่อยตักข้าวอยู่บ้านไปให้เรากินแหม่แล้วว่าแซ่บแซ่บเราบ่เคยกินข้าวนิ่มเลยที่วิกินแต่ข้าวแข็งพะนะโอ้เรียกโตนว่าไอ้ตาย
อืม อืม โอ้ ตาเหลือโตนเพิ่นแท้
ก็เลยตักข้าวไปให้
จ้าอืม
เออข่อยถือเรื่องรุ่นใดข่อยตีข้าวไปให้เราเชียละกระสอบเชียละกระสอบโลด
จ้า
ฮอดตัวบัดนี้ฝันที่สองแล้วฝันว่าแม่เล่าไปตักบาตรอยู่บ้านเลขที่หลังนี้นี่ก็เลยว่าแม่ไปตักบาตรก็บ่แม่นสิแปดเก้าที่พระเป็นเก้าผู้เฒ่าเอ้ยพระเป็นแปดผู้เฒ่าเป็นเก้า
อืม จ้า
แล้วว่าบ่แล้วบ่ตีเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบ้านเลขที่เฮียนหลังนี้ก่อนว่าบ้านเลขที่หยังก็ไปตักบาตรอยู่บ้านเลขที่หลังนี้
จ้า
วันนี้เราก็เลยไปเบิ่งเฮียนญาติพี่น้องเราเก้าตัวเดียวโคโลแล้วเลยไปสอนให้พี่น้องเราฟัง
อืม จ้า
บัดนี้ก็เลยว่าแม่เพิ่นตีหยังล่ะเก้าสี่พะนะลูกข่อยก็ว่าเอาน้ำเหล้าแบบลอตเตอรี่ผ่านไปผ่านมาก็ว่าเอาแบบโอ้ยสัวหลาย
อืม งวดว่างหั้นน่ะ
ว่าโอ้ยเก้าสี่ออกยากเออเก้าสี่ออกยากมาเอาดอก
โอ๊ ย
เบิ่งแล้วฝันเนี่ยเป็นหยัง
งึดหลายเนาะ สิได้โชคนำเพิ่นแหน่ก็บ่เอาเนาะ
เออ
อืม งึดหลาย
มาที่นี่อันเราบ่เคยเล่นเราก็เลยไปหาซื้อตัวละสิบบาทเขาอั้นอีกเราก็เลยบ่เอา
อืม บัดนี้งวดนี้ฝันหยังเนี่ย เพิ่นเว้าสู่ฟังเนี่ย งวดที่สาม
อันนี้งวดนี้มันอัน อีพ่อแล้วมาเว้าสู่ฟังเนาะอีแม่เราอยู่บ้านเนาะเป็นแม่บ้านเนาะเราก็เลยมาเว้าว่าพ่อเฮาถามว่าพ่อแม่เราฝันไป
จ้า
อันฝันแล้วพะนะแต่ว่าสิมันเป็นปริศนาที่ลูกสิโศกบ่โศกก็บ่รู้เด้อเป็นแนวทางพะนะละว่านะ
จ้า
ฝันพอสวดมนต์แล้วแล้วแล้วก็หลับไปมันบ่เคลิ้มไปนั่นแหละ
จ้า
ฝันว่าเพิ่นมาวงกลมตัวเลขให้อยู่ปฏิทินพะนะ
ฮ้าย
อันตัวเลขก็คือตัวสีน้ำเงินของปฏิทินนั่นแหละ
จ้า
แล้วก็วงกลมเป็นตัวสีแดงไหมเป็นปากกาแดงวงกลมให้ไหม
โอ้
เอาปฏิทินหยังมันมีฮอดมือสามสิบสามกับแปดสิบแปด
โอ
นั่นน่ะเพิ่นวงกลม้ให้ที่ข่อยส่งรูปให้เจ้าเบิ่งนั่นน่ะ
โอ้ ที่เจ้าเขียนให้นี่ติ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปฏิทินพะนะ
อืม จ้า
เออในความฝันน่ะแม่เราก็เลยลุกไปเบิ่งในความฝันน่ะแม่เลยว่าเอ้ยปฏิทินหยังแปดสิบแปดกับสามสิบสาม
โอ้ เลขคือเบิ้ลน้อเนาะ เอาศูนย์ใส่
กับ
เอา
บัดนี้
อืม
บัดนี้พากันอันตีปริศนาที่ว่าสามแปดบ่เจ้าเห็นบ่น่ะมันห่างกันนะ
โอ้
มันมีสามกับแปดมันมาสามแปด
ว วงแบบนี้เลยแม่นบ่ วงแบบนี้เลยแม่นบ่
เออ
อื
อืม
ม
นั่นแหละเจ้าลงให้ เอฟ ซี เบิ่งโลด
โอ้ อันนี้พ่อเขียนให้เบิ่งรึแม่เขียนนี่
แม่เราเขียนให้เราอันเรายังหัวเราะเลยมื้อวานข่อยโทรหาว่าพ่อแม่เราฝันไปว่าปานฮู้เนาะว่าเขาฝันแล้วเป็นหยังมาฮู้ดีแท้บัดเอาข่อยโทรไปหาเรามื้อวานนี้
อืม แต่ว่าอั่น
โทรไปถามว่าฟังฝุ่นฝนตกบ่หยังสินะสิไปขายของสินะ
จ้า ค่ะ
แต่ว่าฝันฝันฝันแล้วฝันแล้วอีพ่อบ่เว้าดอกเดี๋ยวอีพ่อสิไปเขียนให้เบิ่งพะนะสิไปอธิบายให้ฟังพะนะแล้วก็ไปพ้อกันอยู่ตลาดบ้านนี่นะเราก็เลยส่งกระดาษให้น่ะนี่แหละอีแม่ฝันแค่นี้นะพะนะ
อืม อืม
ออกแม่
สาธุแหน่เนาะ
แต่เราข่อยเบิ่งแล้วสามสามกับแปดสามมันสิออกยากแท้สิเป็นหยัง
มันสิซื้อยากหยัง มันก็ซื้อสามสามแปดแปดแล้วก็สามแปดแปดสามนี่เลขมันมีแค่นี้
มันสิออกอยู่ติ มันสิออก
ฮะ
มันสิออกอยู่ติมันสิออกอยู่ติแปดแปดกับสามสาม
เอ้า มันบ่แน่เดะ อืม
อันนี้อีกผู้นึง
บ่ยากดอก จ้า
อีกผู้นึงเราก็เลยย่างมาเบิ่งนำอันนั้นขายของอยู่ใกล้ๆกันได้พวกเจ้าโซเลกันเรียงหยังพันนี้ว่าอีแม่เราฝันจังซี่จังซี่โอ้ยพวกเจ้าสิซื้อยากหยังก็สามแปดนั่นแหล้วพะนะเราว่าเป็นไงนั่น
โอ้ เพิ่นบอกพ่อใหญ่นั่นบอกสามแปด
เพิ่นให้ เออเพิ่นให้ตีเป็นปริศนานี่พวกเจ้าก็ตีเอาเถอะแม่
อืม อื
ภาษาเลขมีมีสามคู่หนึ่งแปดแปดกับสามสามกับสามแปดแค่นั้นพะนะ
ม แม่นอยู่
ก็เออเนาะแม่นสุด
ความเพิ่นความเพิ่นแม่นอยู่ ฮ้วย ให้
เออสามแปดแปดสาม
จ้าให้
ไปวงกลมให้จังสั่นเลยจ้า
วงกลมนี่แดงจึ่งคึ่งแต่ว่าตัวเลขนี่เป็นสีน้ำเงินแม่นบ่
แม่เป็นสีสีคือจังอยู่ปฏิทินเฮานั่นแหละ
โอ้
เพิ่นไปวงกลมไว้
จ้ะ
ฝันมาสองงวดแล้วดีแต่ว่างวดนี้สิเป็นจังใดเด้อ
งวดนี้งวดที่สามแม่นบ่
แล้วก็ ถาม เออถ้าฟังจ่อๆมือ
มื้อ
ว่าเราสิฝันหยังอีกบ่จั่งซี้นะ
แม่นถ้าแม่นเลาฝันหยังเว้าสู่ฟังแหน่เด้อคันแม่นว่ามีโชคนำเพิ่นก็สิอั่นให้เพิ่นอยู่ดอกเหลือโตนเพิ่นเนาะเพิ่นคือจั่งสิบ่ได้กินข้าวแซ่บๆอยากให้เพิ่นกินข้าวแซ่บๆนะไปโลด
แล้วก็เงินมาป้อนให้
ทานเพิ่นไปโลดทานข้าวพู้นน่ะ
ร้อยหนึ่ง เออตั้งแต่ข่อยให้นั่นแหละไอ้ตายตั้งแต่ข่อยให้ข่อยว่าเราใส่ใส่บาตรให้ข่อยนำเลยว่าพ่ออั่นฝากให้แม่ตักบาตรเพื่อนิดนำเพราะว่านิดบ่มีเวลาเช้ามานิดห่อแตะของเตรียมแตะของอีแม่เลามักตักบาตรใส่บาตรกันให้เลาหุงไปใส่บาตรอันอธิษฐานให้นิดนำให้มีโชคมีหมานนิดขอถือแต่เลขแหละเพราะว่าบ่มีเงินคือกันก็เลยวาจั่งซี้นะ
จ้า อืม จ้าอืมทานเพิ่นไปโลดทานข้าวมันได้บุญ
นั่นแหละข่อย เราค่อยรู้ว่าข่อยให้เลาแล้วข่อยโชคแหมข่อยโชคมาตั้งงวดแปดเก้าแล้วก็แล้วก็พักไปแล้วก็ยาวมาเราต้องมาถือสี่หนึ่งกับหกเจ็ดหนักๆนี่แหละ
จ้า นั่นน่ะเห็นบ่อืม
ได้ได้ร้อยใจแหมแบบเราเราดีใจแหมคือเราว่าเอาหยังเงินอิหยังก็บ่ให้ก็ได้เราว่า
อืม
เอาข้าวให้พ่อจั่งซี้แหม
อือว่าให้
บางทีข่อยว่าอ้าวพ่อข่อยป้อนใส่มือเลาสองร้อยแบบว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่กินแล้วว่าบ่ต้องให้พ่อดอกลูกเก็บไว้เป็นทุนหนูหนูซื้อพ่อก็ดีใจนำแล้วล่ะอันพ่อแต่ข้าวพ่อก็พอแล้วได้กินเป็นเดือนพะนะเราว่า
จ้า อืม อืม จ้าโอ๊ยสาธุเด้อให้มีบุญสัมพันธ์นำเพิ่นให้มีโชคเนาะคันมีโชคจั่งใดก็ได้ช่วยเพิ่นอยู่แล้วล่ะให้ชีวิตเพิ่นดีขึ้น
เอาว่าเก้าสี่แล้วโทรมาอีหล่าจักจักบาทบ่พะนะพ่อบ่เอาเลยเอาแต่สิบสองกับเจ็ดสิบสองนี่พ่อโอ้ยลูกหลานเขาบ่เอาเราเรามักข่อยเอิ้นลูกหลาน
อืม จ้าโอ๊ยแม่บอกปานนั้นเจ้าก็บ่เอาแหน่เนาะตัวเดียวเก้าสี่แหมงวดนี้สิซื้อนำเพิ่นบ่นี่ว่าเลขขี้ให้สามสามกับแปดแปดกับสามแปดนี่เอ้า
เออเก้า เออ
ฮะ
ข่อยก็สิต้อยไว้อยู่มั้งสามแปดแปดสามมันคืออยู่
อืมก็ต้อยไว้เทิงเบิดนั่นล่ะมันเป็นเลขซื้อง่ายสามสามกับแปดแปดมันอิหยังก็บ่แน่นอนคันมีดวงนำเพิ่นก็สิได้ช่วยเพิ่นให้ชีวิตเพิ่นดีขึ้นจั่งซี้แหมจ้าคุณแม่เพิ่นฝันหยังจั่งซี้นะจะได้โทรถามมื้อโค้งสุดท้ายมื้อจ้อๆมื้อเลขออกค่ะเพิ่นฝันจั่งซี้นะ
อืม จ้ะ แม่น ใกล้ๆสิออกมาค่าที่เพิ่นฝันอีก
จะได้มี แม่นค่ะ เอฟ ซี เพิ่นถูกนำเพิ่นก็สิมีน้ำใจให้ชีวิตเพิ่นดีขึ้นอยู่เดะได้ช่วยค่าอันข้าวค่าน้ำอืมน้ำปอกน้ำปลาได้
แม่
อยู่เดะแม่นบ่อืมเราก็ช่วยกันไปตั่ว
น ข่อยก็ตัด
นี่เด้อจ้ะลายมือจากอั่นคุณแม่ฝันแม่นๆน่ะจ้ะเพิ่นเขียนมาให้แบบนี้เลยจ้ะในปฏิทินวงแบบนี้เลยสามสามวงกลมแดงแล้วก็แปดแปดวงกลมแดงแบบนี้เลยจ้ะ เอฟ ซี สิว่าจั่งใดอันนี้ลายมือที่เพิ่นส่งมาให้เด้อแต่ว่าสาบานนาว่าให้ซื้อเนาะค่ะงวดนี้คุณแม่ฝันแม่นๆทางอั่นโพนทองเนาะค่ะซื้อสามสามแปดแปดแล้วก็สามแปดเลขจะมีประมาณนี้หรือว่าเป็นปริศนาที่วงกลมที่เลขศูนย์หรือจะเป็นศูนย์พร้อม ศูนย์สามสาม หรือศูนย์แปดแปดพี่น้อง หรือจะเอาศูนย์สามแปด เอาปริศนาอีกแล้วจ้ะแต่รอฟันโค้งสุดท้ายเด้อค่ะว่าทางคุณแม่เพิ่นจะฟันหยังอีกบ่เพราะมันเข้าสองงวดติดแล้วพี่น้องค่ะแปดเจ็ดหกกับเก้าสี่สองงวดติด นี่เป็นงวดที่สามนี่เดี๋ยวสาวบรรณาจะเขียนใส่กระดาษ จากที่สาวบรรณาตัดให้แล้วจะประมาณนี้เด้อสามสามวงกลมแดงแบบนี้แปดแปดวงกลมแดงแบบนี้แต่สามแปดนี่สาวบรรณาจับใส่กันเบิ่งซื่อๆจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งพี่น้องเป็นแนวทางงวดแรกจากอ่าคุณแม่ฝันแม่นทั้งโนนทั้งเงินโพทองจ้ะ กะนั่นล่ะค่ะกะแม่นว่าเทวดาเนาะค่ะภูมิเจ้าที่เพิ่นโผดเพิ่นผายเพราะว่าข้าได้ซอยคุณแม่ให้ชีวิตดีขึ้นเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ลำบาก ค่ะเอาพี่น้องเลขบ่หลายหางค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องขอให้มีบุญสัมพันธ์ค่ะให้ได้ซอยคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ เอาพี่น้องค่ะรอฟังโค้งสุดท้ายเด้อมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้นะค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ด มีแค่นี้จ้ะ พี่น้องค่ะเฮงๆรวยๆปังๆพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ